กรมทางหลวงชนบทแนะนำเส้นทางเลี่ยงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางเลี่ยงการจราจรจังหวัดสระบุรี เริ่มจากถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่ง กิโลเมตรที่ แปดสิบ ใช้เส้นทางคู่ขนานไปบรรจบกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสองสองหก กิโลเมตรที่ แปดสิบสามบวกแปดร้อย เดินทางต่อไปเป็นระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร บรรจบกับถนนทางหลวงชนบท สายสบสี่ศูนย์ห้าหนึ่ง เดินทางต่อไปเป็นระยะทาง สาม กิโลเมตร บรรจบกับถนนทางหลวงชนบท สายสบสามศูนย์สองหนึ่ง เดินทางต่อไปเป็นระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตร วิ่งตรงผ่านไฟแดงเพื่อบรรจบกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามหกสอง กิโลเมตรที่ สามบวกสองร้อยเก้าสิบ แล้วเลี้ยวซ้ายมุ่งสู่จังหวัดลพบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ต่อไป